วันนี้เดี๋ยวเราจะมา challenge กินมะปรางห้ามทำ
หน้าเปรี้ยว
<laughs> ห้ามทำน้ำเปรี้ยวนะ
เอ
ใครใครจะใครจะ challenge เอาว่านนะเอาว่านหนึ่งคนใครอีก
ผม
อ่าต้าใครครับ
กินไม่เป็นนะ
อ่าพิซซ่าไอคนนึงกลุ่มนั้นกลุ่มนั้นตัวแทนหน่อย อ่าหนูนาได้ละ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 
โน่บอกว่าจะเอา
เออปอด้วยโอเคโอเค
ไปสองคนนี้นะ
อ่า อ่าอ่าให้หยิบ ให้หยิบคนละอันอันนี้ก่อนให้หยิบคนละอัน
ไป
เฮ้ยเฮ้ยแต่กินลูกไม่ได้นะ
ไป
หากัดกัดก่อนกัดกัดเหลือครึ่งนึงก่อนกัดเหลือครึ่งนึงก่อน
กัดเลยนะ
เอาไปให้เอาไปให้เพื่อนก่อน
ครูกัดเลยนะ
เออ กัดให้ครึ่งนึงให้เป็นเนื้อก่อนให้เนื้อ
หอนผมกินแล้วเหรอครูไม่ได้จิ้มน้ำจิ้มเหรอ
อ่ะ จิ้ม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  ให้จิ้ม อ่ะวานมา
ครูป้ายโยนให้ผม
ว้า
แฟนสู้ๆน่าจะอร่อยข้างในมันครูดูข้างในมัน
เออ
ใช่ครูด้านในมันแอบกินชมพู่อ่ะครู
ครูให้ผมลูกอะไรเนี่ยน้องต้าหนึ่งด้วยน้องต้าหนึ่งบอก
เออ อ่ะจิ้มไหมเอาบ้านพร้อมนะจิ้มพริกเกลือด้วยอ่ะจิ้มพริกเกลือ อ่าทานทานน้ำเปรี้ยวใครทานน้ำเปรี้ยวกลุ่มนี้จะไม่ได้คะแนน
ห้ามทำน้ำเปรี้ยว ฟังต้องอดทนนะ ไม่ ไม่กูจะกิน
โอเคเอากลืน
เมื่อกี้กูยังไม่
อ่าผ่านไหมผ่านไหม ผ่านโอเคจะได้ <laughs> โอเคอ่า
มันจะได้
พิซซ่าครับ
อืมครูเร็วๆเข้าแถวแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอา ห้ามทำน้ำเปรี้ยว ดูที่กระพริบตาหยีตาไหม
แล้วกูขอก่อน
โอ้โหเก่งมากเก่งมากโอปอเร็ว
เอานิดนึง
อันนี้นึง โอ้โหแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ เอ้ยรู้สึกว่ารู้สึกว่ารู้สึกว่า เกินปาก
หมดแล้วครู
อ่าหมดแล้วนะโอเคหนูนะ ซับ
ครูกินแล้วนะ
กินอะไรกินอะไร
โอเค
โอเคเอาอันนี้เอาละเริ่มจะ challenge เริ่มแบบว่า
เอาจิ้มกู
หิว
เอาจิ้มหน่อย
ไอ้ไอ้ตาผิดกติกาไปแล้วกินไปแล้วหนึ่งคำ
กินเหรอผมกัดแล้วก็หักครึ่ง
เอาละโอเค
อดกินเลยพวกแก
เอาโอเค
เอาอยากจับอันนึง
เอามีมืออะไรมายื่นมาอีกนี่
ครูผมขอบ้าง
โอเคผ่านโอเก่งมาก
ครูผมขอบ้างดิ
น้ำจิ้มนะ
เอาพอแล้วเลิกเรียนแล้วหัวหน้าบอก
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณค่ะคุณ
อ่ะปิดหน้าตรงหน้าต่างประตูให้เรียบร้อยปิดฟงปิดไฟให้เรียบร้อย
บ๊ายบาย
ไม่เห็นเปรี้ยวเลย